สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ID สุดโหดที่ชื่อว่าโดเรมี่กัน ว่าแต่เอ๊ะทำไมวันนี้เสียงผมเป็นแบบนี้เนี่ย ผมต้องหาสาเหตุก่อนครับว่าทำไมเสียงผมถึงเป็นแบบนี้ เราลองมาดู PVP กันครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับ 10 นะครับไล่ลงมาดู เอ๊ะนั่นมัน ID เรานี่โดเรมี่ ข้างหลังมันเขียนว่าอะไรเนี่ย top 1โอ้เพราะอย่างนี้นี่เองเสียงผมถึงเปลี่ยนเป็นเสียงโหดได้ขนาดนี้ นั่นแหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเสียงโหด เพราะผมกำลังรีวิว ID โดเรมี่ ID สุดแข็งสุดแกร่งที่สุดของ Line Ranger <coughs> โอเคครับ อ้อยเหนื่อยขออนุญาตพูดด้วยเสียงปกตินะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ID โดเรมี่กัน ว่าทำไมมันถึงแข็งโหดเหี้ยมกันได้ขนาดนี้ ก่อนอื่นเลยเราจะมา PVP กันสัก 2 ตา ขนแล้วหมดขอซื้อขนกันนะครับ มาตาแรก ตาแรกเจอเท่าทารกเป็นคนไทยนะครับรีข้าม ตาที่2เป็นคนเกาหลีเจอตัวบิน ถ้าเจอตัวบินเนี่ย ผมจะเอาทีมที่2ของผมเนี่ยไปสู้ เพราะทีมที่2ของผมเนี่ยไอมูนมืดนะครับ กับมูนไอฮอกกี้ กับแซลลี่มืดครับ ไปชมกัน ก็ ทีมเขาก็ เก่งพอสมควรนะครับ แต่ว่าทีมผมน่าจะ เอาชนะได้ไม่ยาก สิ่งที่ต้องระวังเวลาเจอกับ ตัวบินก็คือ ตัวกันบินของเราต้องแข็งแกร่งพอ ผมเคยเอาตัว กันบินลง1ตัว เจอตัวบิน1ตัว บางครั้งเอาไม่อยู่เนี่ยทำให้แพ้ไปแบบ โคตรเสียดายเลย ทีนี้เขาก็ติดป้อมแล้วนะครับ เราก็ยัดป้อมเลยกดคูณ2น่าจะชนะไม่ยากนะครับ <coughs> ตายไปซะ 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 เราก็ชนะไปได้นะครับ แมตช์นี้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูแมตช์ต่อไปว่าเราจะ เจอใคร คนนี้เป็นพันธมิตรครับ ขอรีข้าม เจอตีหล่อเลย คนนี้เก่งมากครับ แพ้ชนะกันได้ตลอด เดี๋ยววันนี้ผมจะตีให้ดูว่าผมจะแพ้หรือชนะตีหล่อ เขามีตัวบินใช่ไหม เขามีตัวบิน เดี๋ยวผมจะใช้ทีมที่2มีตัวกันบิน2ตัวสู้เขา ไป ตีหล่อเนี่ยบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับบอทเหมือนกัน บางครั้งบอทเขาโหดเนี่ยเขาโหดมากนะครับ ผมสู้ไม่ได้เลย ถ้าบอทอ่อนเนี่ยผมก็ชนะง่ายๆเหมือนกัน สิ่งที่ต้องระวังเลยคือระวังการเพิ่มแร่ของชินจังและฮิมาวาริของฝั่งเขา โดนละ2ดอก 3ดอก ส่วนมากถ้าแพ้ก็คือจะกดออกตัวไม่ทันนะครับ เพราะโดนเพิ่มแร่แล้วจะโดน ตัวบินสอยไป เอาไม่อยู่ ครั้งนี้ก็สูสีเป็นคู่รักคู่แค้นกับผมนะครับตีหล่อเนี่ย เขาชิงแชมป์ ของ Line Ranger เนี่ย2ครั้งแพ้ผมไป2ครั้งล่าสุดเลย เขาได้ที่2เกือบแล้วเห็นไหมต้องใช้อมตะก่อน เผลอไม่ได้เลยครับตัวบินทีนี้พอเราดันป้อมเรากดคูณ2เลย น่าจะชนะได้ไม่ยาก เดี๋ยวหมดจากนี้เราไปรีวิว ID กันนะครับว่าตัวผมใช้อะไรบ้าง แล้วก็ อาวุธผมเนี่ยมีอะไรบ้างชนะไปไม่ยากเย็น Capture โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอันดับ 5 แล้วนะครับ <coughs> โอเคครับ หลังจากเราตี PVP เสร็จแล้วเรามาดูรีวิวของเจ้า ID โดเรมีกัน เริ่มจากตัวก่อน ทีมที่1เนี่ยผมจะใช้เมื่อเจอกับทีมที่ไม่มีกันบินนะครับ ก็จะมีดัตเป็นตัวชน ส่วน เจมมืดกับโคนี่นักพนันมือโปรเนี่ยจะเป็นตัวป่วนที่มีประโยชน์สุดๆเลยก็คือ2ตัวนี้ก็คือเจมมืดไว้แช่แข็ง ส่วนโคนี่นักพนันเนี่ยไว้ส่งตู้สล็อตไปป่วน ส่วนคิงเอาไว้ป่วนเหมือนกันครับ ดังนั้นใครเจอกับทีม1ของผมเนี่ยจะเจอการป่วนหนักมาก ส่วนสล็อต B หน้า B นะครับ ผมก็จะใช้เจ้าเอเลนเนี่ยเป็นตัวที่ดีสำหรับเกมเล่นเอง มันจะข้ามคู่ต่อสู้รัวๆเลย ส่วนตัวที่เป็น damage ของทีม B นี่ก็คือเจสสิก้าแสง เจสสิก้าแสงเนี่ย ขาดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีทั้งพลังทำลายแล้วก็พลัง buff อมตะ ส่วน2ตัวที่ใช้คล้ายๆกันก็จะมีชินจังกับมูนหมอดู ชินจังกับมูนหมอดูเนี่ยจะใช้เพิ่ม buff คีแต่ชินจังเนี่ยจะมี skill ทำลายล้างของมันด้วย มันจะปล่อยลำแสงออกมาครับ ส่วนอาริติกิเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยให้ทุกๆตัวในทีมเนี้ยออก skill ได้ถี่ขึ้น ถ้าศัตรูมาเจอผมเนี่ยโดยที่ไม่มีตัวบินเนี่ยผมจะใช้ทีม1จัดการ แต่ถ้าเขามีกันบินมานะครับ ทุกคนผมจะใช้ทีม2 ทีม2ก็คล้ายๆทีม1แต่ว่าผมจะใส่2ตัวนี้เข้ามา ก็คือ แซลลี่มืดกับมูนนักฮอกกี้2ตัวนี้แข็งปึก ใครไม่มีมูนนักฮอกกี้ใช้บอสปราบผีได้เหมือนกันนะครับ ไม่ผิดเก่งทั้งคู่ แต่เนี่ยเก่งเก่งที่สุดแล้วผมว่ามูลนักฮอกกี้เนี่ยผมใช้แค่เลเวล 140 เท่านั้นเองก็เอาอยู่แล้ว ส่วนโพนี่อาม่าอามาเทนสึผมใส่มาเพื่อเพิ่มความอึดถึกทนให้ทีมโดยรวมแข็งแกร่งขึ้นนะครับ โดยรวมตัวก็จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของอาวุธกัน อาวุธของผมเนี่ยที่ทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยเพราะว่าผมมีนี่เลย เกียร์วิ่ง เกียร์วิ่ง top 10เนี่ยเกียร์วิ่งเนี่ยว่าแข็งแกร่งแล้ว แต่เกียร์วิ่ง top 10เนี่ยแข็งแกร่งกว่า ใครที่ครอบครอง ID อยู่เนี่ยแล้วมีเกียร์วิ่ง top 10เนี่ยบอกเลยว่า ID คุณเนี่ยแข็งแกร่งมากๆ ยิ่งมีเยอะๆนะครับ ยิ่งโคตรแข็งแกร่งอย่าง ID เนี่ยมีอยู่ 4-5 อัน อย่างเมื่อกี้ม้ามีอยู่ 2 อันใช่ไหม top 10 แล้วก็มีแหวน top 10 แล้วก็มีตัวนี้เลยของมืดนะครับ ชุดราชาตัวตลกเนี่ยเป็นของธาตุมืดก็ top 10 ส่วนอาวุธก็จะมีพวกนี่ไม่ใช่อาวุธ ก็จะมีอันนึงคือชุดโดนัทนี่ก็คือ top 10 ส่วนอาวุธเนี่ยของผมก็จะมีบ้างนะครับ มี top 10 อยู่ 2 อันก็คือหมัดไอติม double 2 อันเนี่ยรวมๆกันเนี่ยทำให้ ID ผมแข็งแกร่ง ถือว่าแข็งแกร่งนะครับ แข็งแกร่งมากพอที่จะเอาอันดับหนึ่งของ Line Ranger ได้ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ จบกันไปแล้วในการรีวิว ID โดเรมี ID สุดเก่งอันดับหนึ่งจากเกม Line Ranger ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด like กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Super Ranger ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ